ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราจะขึ้นตัวกลางของแสงนะคะ ไม่ยากนะคะเนื้อหาวันนี้
ไม่ใช่
ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่เราจะต้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นตัวกลางของแสง นะคะ อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะคะที่ หนูเรียนตามหลักสูตรนะลูกนะ มาดูกันว่าตัวกลางของแสงคืออะไร ก่อนที่จะไปตัวกลางของแสงเราต้องรู้จัก แหล่งกำเนิดแสงก่อน แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร คือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแสงสว่าง ให้แสงสว่างออกมานะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกับแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น อันแรกก่อนแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ย ที่เกิดขึ้นเองเนี่ยอย่างเช่นดวงอาทิตย์ อย่างเช่นดวงอาทิตย์นะคะ หิ่งห้อย แมงกะพรุน ปลาไหลไฟฟ้า นะคะ เป็นต้น หรือว่าเห็ด เห็ดบางชนิดก็จะเรืองแสงนะคะ ก็จะมีแสงสว่างในตัวเองนะ ต่อไปแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นอะไรบ้าง เช่นหลอดไฟ ตะเกียง โคมไฟนะคะ อะไรนะ ไฟหน้ารถยนต์ ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ อันนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ กำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ทีนี้มาเรื่องของตัวกลางของแสง ตัวกลางของแสงคืออะไร ตัวตัวกลางของแสงคือวัตถุที่เรานำไปกั้นแสง นำไปกั้น นำไปกั้นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง นะคะ ฟังดีๆนะเด็กๆ ตัวกลางของแสง ตัวกลางของแสงคือวัตถุที่เรานำไปกั้นแสง นำไปกั้นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองนะคะ เอามาดูกันว่าตัวกลางของแสงมีอะไรบ้าง การจำแนกวัตถุที่นำมากั้นแสง นะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองฝั่งสองประเภทนะคะ มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นวัตถุที่แสงผ่านไม่ได้ อะไรก็ตามที่แสงผ่านไม่ได้ เราเรียกว่าวัตถุทึบแสง นะคะ วัตถุทึบแสง ส่วนวัตถุที่แสงผ่านได้ เราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส นะคะ กับตัวกลางโปร่งแสง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าสองตัวกลางนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ไปนะคะ
ให้หนูด้วย
สักครู่นะคะเอามาดูอันแรกก่อนนะคะ อันแรกก็จะเป็นวัตถุที่แสงไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ นั่นก็คือวัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุทึบแสง เช่นอะไรบ้าง เช่นไม้ เช่นปูน เช่นเหล็ก หินนะคะ กำแพงนะคะ อันนี้เรียกว่าวัตถุทึบ ทึบแสงนะคะ วัตถุทึบแสง มาดูต่อนะคะ ตัวกลางของแสงจะแบ่งเป็น เป็นสองแบบนะคะ ได้แก่ตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสง เดี๋ยวเราจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างตัวกลางโปร่งใสกับตัวกลางโปร่งแสงกัน มี สองตัวอย่างในสไลด์ครูตูนนะคะ เดี๋ยวมันจะเลื่อนนะ มีสองตัวอย่างในสไลด์ครูตูนนะคะ ก็จะมีกระจกใสกับกระจกฝ้า อ่ะครูตูนถามว่าระหว่างกระจกใสกับกระจกฝ้า อันไหนเป็นตัวกลางโปร่งใส อันไหนเป็นตัวกลางโปร่งแสงคะ เอามีใครตอบได้บ้างคะ
กระจกเป็นตัวกลางโปร่งแสง
ถูกไหมเอ่ย พอก่อนดู อ้าว เดี๋ยวครูจะทดลองให้ดูนะคะ ว่ามันโปร่งใสกับโปร่งแสงอย่างไรนะ กระจกใส คุณครูไม่มีกระจกใสแต่คุณครูมี ถุงใส นักเรียนรู้จักถุงใสไหมคะ อันนี้ถุงใสแล้วคุณครูก็มีแหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงอันนี้เรียกว่าโคมไฟ อ่ะโคมไฟ ถ้าเป็นวัตถุโปร่งใส ถ้าเรานำไปกั้นแสง นำไปกั้นแสงนะคะ เราจะมองเห็นวัตถุ หลัง ข้างหลังได้ชัดเจนนะคะ คือเราจะมองเห็นโคมไฟได้ชัด ชัดเจน เด็กๆเห็นเห็นเห็นเป็นโคมไฟไหมลูก เห็นไหมคะ เห็นว่าเป็นโคมไฟโดยผ่าน
ค่ะเห็น
ผ่านวัตถุกั้นแสงตัวนี้ก็คือ ถุงใสนั่นเอง อันนี้คือวัตถุโปร่งโปร่งใสนะคะ ต่อไป ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าครูตูนเอากระดาษ กระดาษมากั้นโคมไฟ นักเรียนเห็นรูปร่างว่ามันเป็นโคมไฟไหมคะ เห็นไหมลูก เห็นรูปร่างโคมไฟไหม หรือเห็นแค่ แค่มันมีแสงไฟคะ
แสง ก็แสงคิดว่ามันมีแสงค่ะ
อ่า เห็นแค่แสงไฟถูกไหมลูก วัตถุที่มากั้นแสงอันเนี้ยจะ
ค่ะ
กระดาษนี้จะคล้ายกับกระจกฝ้านะคะ กระจกฝ้าเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นแค่แสงแต่ไม่เห็นลักษณะที่ชัดเจนว่าแสงนั้นคืออะไร มาจากมาจากสิ่งใดนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ
ครับ
มองเห็นความแตกต่างนะ ถ้าเราใช้กระจกใส เราก็จะมองเห็นโคมไฟได้ชัดเจนเหมือนกับคุณครูใช้ ถุงใสเหมือนกันนะคะ กันนะคะ ต่อไปมาดูอันแรกนะคะ มาดูอันแรกนะลูก ดูอันแรกค่ะ ตัวกลางโปร่งใสก็คือวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ และเมื่อมองวัตถุที่นำมากั้น เหมือนที่คุณตูนทดลองให้ดูเมื่อกี้นะคะ เราจะเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังได้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น กระจกใส เลน พลาสติกใส แก้วใสอากาศ แล้วก็น้ำใส รู้จักเลนไหมคะ เลนที่เขาเอาใส่หน้ากล้องถ่ายรูปอะค่ะ เหมือนที่เหมือนกล้องครูโตอะค่ะ รู้จักไหมลูก นี่นะคะ เลน อันนี้เป็นวัตถุโปร่งใส แก้วใสก็ใช่นะคะ อากาศ นี่อากาศ เรามองไม่เห็นนะคะ เป็นวัตถุโปร่ง โปร่งใสนะคะ เด็กๆ ถ้าไม่เข้าใจ ท้วงคุณครูตูนได้เลยนะคะ ถามได้เลย ต่อไปตัวกลางโปร่งแสง โปร่งแสงก็คือเป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ แต่เราจะมองวัตถุที่ นำมากั้น เอ่อ เราจะเห็นวัตถุต่างๆที่อยู่ด้านหลังไม่ชัดเจน จะเห็นลักษณะวัตถุที่อยู่ด้านหลังไม่ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างเช่น กระจกฝ้า กระดาษไข น้ำขุ่น พลาสติกฝ้า หรือหมอกนะคะ ในฤดูหนาวนั่นเอง จะทำให้มองถนนหนทางไม่ชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องแสงของป .สี่ เราจะมีอยู่แค่นี้ ซึ่งนิดน้อยและเล็กน้อยแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ ครูตูนจะสรุปให้ฟัง นะคะ ตัวกลางของแสง ตัวกลางของแสงเนี่ย จะมีอยู่สาม สามอย่าง ก็คือตัวกลางทึบแสง ตัวกลาง โปร่งแสง และก็ตัวกลางโปร่งใส ถ้าเป็นตัวกลางทึบแสง แสงจะไม่สามารถผ่านได้เลย เช่น เราเอาหนังสือมากั้น มากั้นโคมไฟ เด็กๆเห็นโคมไฟไหมคะ ไม่เห็นถูกไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมคะ หรือเอากระเป๋าหรือว่าไม้ไปกั้นแสงนะคะ ก็จะทำให้มองไม่เห็นแสง อันนั้นคือวัตถุทึบแสง นะ ถึงตอนนี้แล้วใครมีอะไรจะถามไหมคะ มีไหมลูก มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ถ้าไม่มีเรามาดูใบงานกัน เด็กๆเหลือใบงานชุดหน้าที่เท่าไหร่บ้างคะ ยกเว้นการทดลองเอาเอาไว้ก่อนนะคะ การทดลองยังไม่ ยังไม่สามารถทดลองได้นะคะ ที่เป็นแผนการทดลองนะคะ
ไปงาน
เอาใบงานขึ้นมาได้เลยค่ะ
ไปงานเหรอ
อ้าวใบงานเรื่องแสงจะเป็นใบงานนี้นะคะ ใบงานเรื่องแสงจะเป็นใบงานนี้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงหมายถึงอะไร มีคำตอบอยู่แล้วนะคะ คุณครูตูนใส่คำตอบไว้ให้เฉลยไว้ให้แล้วนะคะ แหล่งกำเนิดแสงก็จะหมายถึงวัตถุที่เป็นต้นตอของแสงหรือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงนะคะ สิ่งที่ทำให้เกิดแสง เอาสองข้อแรกก่อนนะคะ ต่อไปแสงที่เกิดจากธรรมชาติเช่นอะไรบ้าง เช่น ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์นะคะ หิ่งห้อย ฟ้าแลบ เห็ดเรืองแสง แมงกะพรุน ปลาไหลไฟฟ้าเด็กๆเขียนตามได้เลยนะคะ เขียนตามได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วบอกคุณครูนะคะ คุณครูจะเลื่อนให้นะคะ ยังอยู่ไม่เอ่ยอ่ะใครมาที่หลัง ใครมาทีหลังมีเลขที่อะไรบ้าง ว่าทีทีเลขที่เท่าไหร่คะ
เลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าค่ะฮานาฮานากับโดลี่เลขที่เท่าไหร่ลูกสามกับสี่ใช่ไหม
หนูเหรอ
ครับ
เลขที่ห้า
เลขที่ห้าโดลี่เลขที่เท่าไหร่ลูก
สาม
ด่าเพื่อนด้วยเหรอ
สามกับห้าโอเคค่ะ
โรบอทแจ็คแคท
เขียนตามเลยนะลูก แบบฝึกหัดคุณครูเฉลยแล้วนะเนี่ย ทำตามเลยค่ะ หนูจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ อาทิตย์หน้าจะได้ทบทวนความรู้นะคะ ได้พักผ่อนเนาะเสร็จได้ยังเอ่ย
ยังครับ
โอเค
ยังค่ะ
เดี๋ยวคุณครูรอนะคะ ค่อยๆทำไปเรายังมีเวลาเหลือนะคะ
ให้
ใครที่ทำแบบฝึกหัดวันนี้ครบเรียบร้อยนะลูกนะ ฟังครูตูนนะ เรียบร้อยจนถึงเรื่องแสง ท้ายคาบนักเรียนสามารถออกจากห้องได้เลย ก่อนที่เวลาจะหมดออกจากห้องได้เลยนะคะ ถ้าใครที่แบบฝึกหัดยังค้างยังไม่เสร็จเหลือแบบฝึกหัดไหนให้บอกครูตูนนะคะ เดี๋ยวครูตูนจะเปิดให้ จะเฉลยให้นะคะ
ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้ทำอะไรสักอันเลยนะ อืมวิชานั้นหนูคิดมันไม่มีการบ้านสักอันเลยนะที่หนู
อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในชุดที่สามนะลูกนะ ข้อที่ ข้อที่สามกับข้อที่สี่นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ แสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็มีเทียนไขกองไฟ หลอดไฟฟ้า ตะเกียงไฟฉาย แล้วก็โคมไฟนะ ข้อสุดท้ายตัวกลางของแสงคือ ก็คือวัตถุที่ขวางทางเดินของแสง หรือวัตถุที่กั้นแสง โดยแบ่งเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และก็ตัวกลางทึบแสงนะคะ